มาเรื่องของการเดินทางบ้าง
ครับในเรื่องของการเดินทางครับรัฐบาลครับก็ได้เตรียมความพร้อมนะครับในการรองรับการเดินทางช่วงปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีการร่วมมือกับภาคเอกชนเพื่อแก้ไขตั๋วเครื่องบินแพงครับ นายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมครับได้มีการเปิดเผยว่าจากการติดตามสถานการณ์ราคาตั๋วเครื่องบินครับที่อาจจะมีราคาสูงในช่วงระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และวันที่ หนึ่งถึงสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนื่องด้วยนะครับมีการเดินทางโดยสารเครื่องบินเพิ่มมากขึ้นและจำนวนอากาศยานที่สายการบินทุกสายมีอยู่ยังมีจำนวนน้อยกว่าช่วงก่อนการระบาดของโควิด สิบเก้า อยู่ที่ เจ็ดสิบหก ลำ หรือคิดเป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งจะส่งผลกระทบต่อประชาชนผู้ใช้บริการนะครับโดยสารนะครับด้วยเครื่องบินโดยตรงจึงมอบหมายให้สำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทยได้เข้าติดตามสถานการณ์ค่าโดยสารอย่างใกล้ชิดโดยเฉพาะในช่วงปลายปีหรือว่าช่วงเทศกาลปีใหม่พร้อมทั้งนะครับให้มีการหารือร่วมกับสายการบินและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อเพิ่มเที่ยวบินให้เพียงพอกับปริมาณความต้องการในการเดินทางและแก้ไขปัญหาราคาตั๋วแพงในช่วงวันหยุดยาวพร้อมทั้งได้มีการกำชับให้ทุกฝ่ายนะครับได้มีการเตรียมความพร้อมในการรองรับแล้วก็อำนวยความสะดวกให้แก่พี่น้องประชาชนที่จะเดินทางในช่วงเทศกาลปีใหม่ที่จะถึงนี้ครับ
โดยสมาคมสายการบินแห่งประเทศไทยจะมีเที่ยวบินเพิ่มมากขึ้น สองร้อยสี่สิบเจ็ด เที่ยวบิน และมีจำนวนที่นั่งเพิ่มถึง สี่หมื่นแปดพันสองร้อยสี่สิบสี่ ที่นั่ง ซึ่งจำนวนที่นั่งที่เพิ่มมานี้จะมีตั๋วราคาไม่สูงรวมอยู่ด้วย และจะใช้เดินทางได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม หกเจ็ด ถึง ห้า มกราคม หกแปด โดยตั๋วเที่ยวบินพิเศษที่เพิ่มมานี้จะเข้าสู่ระบบการขายตั้งแต่วันที่ สิบแปด พฤศจิกายน หกเจ็ด ขณะที่บริษัทการบินไทยจะปรับชนิดอากาศยานนะครับเพื่อให้จำนวนที่นั่งมากขึ้นในบางวันใช้เส้นทางภูเก็ตกระบี่เชียงใหม่และเชียงรายซึ่งจะเริ่มดำเนินการตั้งแต่ต้นธันวาคมไปจนถึงเดือนมกราคมในปี หกแปด ซึ่งในการนี้เองครับทางด้านจะทำให้จำนวนที่นั่งเพิ่มขึ้นในช่วงเวลาดังกล่าวถึง สองหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ที่นั่งดังนั้นจึงมีที่นั่งเพิ่มขึ้นทั้งหมด เจ็ดหมื่นสามพันสามร้อยแปดสิบแปด ที่นั่งนั่นเองนะครับ